ไปเฟ่โดยองที่แถวอนุสาวรีย์นะครับทุกคนเดี๋ยวไปเจอที่นู่นอีกทีนึง
ไปจ้า
มันสบายใจไปอีกอย่างหนึ่งมันไม่ได้แบบอยู่แค่ในรูปละตอนนี้มันอยู่กับมือเราแล้วตอนนี้
ก็คือสถานีต่อไปก็คือแบบ
ตอกย้ำว่าเราจะได้เจอเขาจริงๆแล้วทั้งแบบคอนเทนต์ แกะพัสดุทั้งแกะบัมมา สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ทุกคนอยู่กับฟลุ๊คอยู่กับส้มโอด้วยตอนนี้ วันนี้เรามาถ่าย vlog กันวันนี้จริงๆคอนเทนต์แรกคือเราจะไปเฟ่โดยองใช่ป่ะนส
ใช่
เราจะไปเฟ่โดยองแต่ว่าเรามีภารกิจสำคัญอีกอย่างหนึ่ง
ก็คือ
ที่เราจะไปทำตอนนี้คือเราจะไปแลกบัตร Enhypen ก่อนจ้าเราจะได้ถือบัตรแบบให้มันปังๆให้มันสบายใจเนาะ
เราจะได้บัตรอ่อนแล้วค่ะทุกคน
ถูกต้องให้ถือแบบให้แบบให้มันเป็นใบก่อนไม่ใช่แบบเป็นรูปไว้ดูหวีดขอแบบจับเป็นใบให้แบบเราได้หวีดซะหน่อยตอนนี้อยู่เซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วทุกคนเดี๋ยวไปหา บูธไทยทิเก็ตก่อนไปแลกบัตรก่อนนะจ๊ะทุกคนแล้วเดี๋ยวค่อยพาไปเฟ่โดยองแถวอนุสาวรีย์กันไปจ้าเจอแล้วอยู่นี่ นอสออยู่นี่ อยู่นี่เจอแล้ว เจอแล้วเราเจอแล้วได้แล้วจ้าเป็นชื่อเราครบทุกใบเลยปะ
ได้แล้วจ้า
ได้แล้วจ้ามาแลกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนี้เขาใช้แค่สลิปที่จ่ายเงินใช่ไหมทุกคนแล้วก็บัตรประชาชนที่ตรงกับสลิปปะหรือว่ามันต้องตรงกับอะไรสักอย่างไม่แน่ใจ
ใช่ค่ะถ้าถ้าสมมติเรา
ตรงกับ user ที่กดไหมใช่ไหมเออใช้แค่ประมาณนั้น
ใช่ถ้าถ้าฝากกดก็ต้อง
ตอนแรกเรามาเปิดอีใบใบแบบใบสั่งซื้อที่มันมีบาร์โค้ดอะเพราะว่าเมื่อก่อนอะเหมือนเขาจะสแกนแค่บาร์โค้ดตรงนั้นแล้วก็เช็คได้เลยอะไรเงี้ยแต่เหมือนเดี๋ยวนี้ด้วยความที่แบบมันมีให้ใส่ชื่อนู่นนี่นั่นมันแบบยุ่งยากขึ้นใช่ไหมแบบมีใส่ชื่อในบัตรอะไรเงี้ยเหมือนเขาก็เปลี่ยนไปก็ใช้แค่สลิปแล้วก็บัตรประชาชนเราแค่นั้นทุกคนได้แล้วได้บัตรแล้วทุกคนมันสบายใจไปอีกอย่างหนึ่งมันไม่ได้แบบอยู่แค่ในรูปละตอนนี้มันอยู่กับมือเราแล้วตอนนี้
ก็คือสถานีต่อไปก็คือแบบ
ตอกย้ำว่าเราจะได้เจอเขาจริงๆแล้ว
หาชุดหาอุปกรณ์
เออแต่งบงต่างๆชุดตอนนี้ dress code ยังไม่มียังไม่มีบ้านไหนทำยังไม่มีบ้านไหนนัดกันไว้เดี๋ยวรอแบบใกล้ๆอีกทีหนึ่งแต่ต้องหาอุปกรณ์แต่งบงก่อนอันเนี้ยมันหาได้เลย
เดี๋ยวเออ
พร้อมแล้ว
พร้อมมาก
สบายใจอ่ะมันเป็น feel ที่แบบกดได้ตั้งแต่วันที่สามแล้วมันก็แบบสบายใจวัน่นี้มันเลยสบายใจอ่ะทุกคนก็เลยมาแลกบัตรเลยตอนแรกตอนแรกจะแลกตั้งแต่เมื่อวาน
ใช ตอนแรกจะ
หาที่แลกไม่ได้
ตอนแรกก็คือจะมากดตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหม
เออมันมีความแบบ อยากได้อ่ะกดแล้วแบบมันอยากได้เลยเข้าใจไหมเธอ
ดีใจมากอ่ะ ในที่สุดเราก็ได้ไปเจอ ENHYPEN แล้ว
ใช่ สบายใจแล้วเดี๋ยว
ซองนี้ก็คือสำคัญกว่าซองผ้าป่า
ถูกต้องต้องเก็บให้ดีอันนี้ของผมได้ครบแล้วสองใบเลยเพราะว่าเมื่อวานอ่ะ
น้องได้เจอพวกเราแล้วอ่ะน้องต้องดีใจนะ
ใช่ แบบ อันนี้กดหลุมเองใช่ไหมก็เอาบัตรของตัวเองแล้วก็ส้มโอกดบัตรนั่งให้ก็เลยได้ครบสองใบแล้ววันนี้
ได้ครบจุกๆไปสองวัน
ครบแล้ว
เราต้องเลือกค่ะเราก็ต้องไปให้หมด
ใช่เราต้องไปให้หมดเดี๋ยวตอนนี้เราไปเฟ่น้องกันจ้าไปเฟ่โดยองที่แถวอนุสาวรีย์นะครับทุกคนเดี๋ยวไปเจอที่นู่นอีกทีนึง
เล็ก ไปจ้า ไปจ้า
ถึงแล้วจ้ อุ้ยมีน้องเพิ่งเห็นน่ะ เพิ่งเห็นน้องอ่ะน้องตัวแค่นี้เองอ่ะ มาเลยจ้ะเริ่มเลยจ้ะทุกคนเริ่มเลยจ้ะ เริ่มเลยจ้ะ เริ่มได้เลยอ๋อเป็นตัวเป็นตัวดีกับตัววายเธอ เธอฉันน่ะ love อันนี้จังเลย ฉันชอบอันนี้จังเลยอ่ะ นอนน่ะ มีวิดีโอด้วยนะตรงนี้ เธอไม่ใช่เลยนะคือแบบเมนจริงๆอ่ะที่แบบรูป save ไว้ได้แบบเยอะขนาดนี้อ่ะ รูปเยอะมากรูปเยอะจริง ไม่ใช่อะไรนะเป็น feel แบบเพิ่งเห็นว่าแบบเขาพยายามแบบรวมรูปคู่แบบคู่กับโดยองอ่ะ
เออใช่ใช่ค่ะ
เนี่ยแบบรวมคู่กันอ่ะ
ดีมากอ่ะ
นี่ กับมาชีก็มีน่ารักมาก
รอน้ำรอนะ
รอน้ำรอน้ำรอน้ำอุ้ยแต่ว่านอสองร้อยห้าร้อยห้าแล้วก็ราคาที่กินก็คือร้อยห้าด้วย
ก็คือ งวดนี้หนูหนูเลือกห่นูจะซื้อสามตัวตรง
มาแน ต้องเลยซื้อวันนี้เลย
ราคานี้แล้วก็เลขคิวนี้เอาล่ะ
ใช่ เริ่มเลยอุ้ยเพราะว่าโดยองแบบชอบให้โชคไง
ศูนย์ห้า
นอสอต้องลองแล้วหนึ่งศูนย์ห้า
หนูหนูถูกหวยเขาเจ็ดศูนย์งวดนั้น
มาแน่งวดนี้ เฮ้ยจริงปะ
สองพัน
เนี่ยต้องลองอีก คาเฟ่เนี่ยลองรอลุ้นทุกคน
ทุกคนอย่ามาเจอ มันเล่นเพื่อน
กลัวคอนเทนต์ไม่พอก็เลยเอาพัสดุมาแกะด้วยทุกคน น้องห่อมาแบบนี้
คืออะไรอ่ะพี่บุ๊ค
น้องออกโปสการ์ดแล้วน้องก็ห่อมาแบบนี้น้องวาดรูปมาให้ มีทั้งแบบคอนเทนต์ แกะพัสดุทั้งแกะบัมมา
ไม่รู้ว่าชีฟคู่ไหนแต่ว่า ต้องแบบ
ล็อกมง
เขาโทรหากันด้วยถือโทรศัพท์
เออน่ารัก
ถือโทรศัพท์ที่พี่เอฟมาลูก
มาแล้ว
แกะเลยป้าปันขันแกะเลยป้าลูก
เธอแล้วแต่ยอกทำท่านี้มันแบบมันเกินอ่ะ
เสียงเสียงบีที่คุ้นเคย
มันเกิน
ชอบชอบ
น้องน้องมาดูน้องมา ก็สอบตื่นเต้นอ่ะ
เห็นแล้วค่ะ
โอเคไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
พี่โยกับยูนิต
หล่อมากอ่ะ
อืม ขอจี
เห็นแล้วเห็นชื่อแล้วพอสอเห็นชื่อแล้ว
ต่อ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 หนึ่งสอง น้องมุกแกใบที่สาม
ใบนี้เหรอ
ใบที่สามที่ซื้อบ้านใบนี้โอ
ใบนี้
หรือเป็นหวยเลยอะ
เคหนึ่งสอง เฮ้ย unit นี้เฮ้ยทุกคนเราจะบอกว่าเราได้ครบแล้ว unit สิบคนอ่ะ
ครบแล้วใช่ป่ะอันนี้
หนูได้แปดแล้วก็อันเนี้ยเป็น unit ที่หนูแกะบั้มแล้วยังไม่ได้
เออ
น้องโฮรักพี่ใช่ไหมแอบมาแกะเป้โดยองแหละโฮบอกก็ไม่แกะเป้พี่โดยองอะครับเออ
เออใช่
ฮารุโตะเคาะก่อน
อันนี้น่าเป็นของแถมอ่ะ แมสเป็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่าอ่าอ่าโอ้ยอันนี้น่ารัก
ฮารุโตะจงมา
อ่ะมาโตะมาชัวร์
มาแน่
มาแน่อันนี้
หนึ่งสองสาม
ๆอุ้ย โยชิโนริอีก
เฮ้ย
รักไม่ไหวอ่ะ
แล้ว
เจแปนไลน์
เปลี่ยนเมียนเลยไหมคะ
เจแปน อุ้ยแต่ว่า หมวกฮารุกยูคู่อีกแล้วทุกคนหนึ่งสองสาม นายอาซาเฮ้ยเจแปนเจแปน
มาเยอะอยู่นะเจแปนอ่ะ
แต่ว่ามีคนหนึ่งไม่มา
เมนไม่มา
พี่ฟุกอย่าเพิ่งนับสับทหารยังมีสามใบค่ะ
เฮ้ย
ตรงไม่เห็นไม่
คิดซื้อเบเบ๋โอ้ เรารักพี่ส้มแหละ มุ
คาเฟ่โดยองไง
น้องมุรุนแรงนะลูกหนึ่งสองสามโอ้มักเน่กับพี่ใหญ่แต่ว่าได้ครบ
หมูมาจริงหมูมาบ่อยนะ
ออมุกออมุก หนึ่งสองสาม
เอออันนี้ออกมาเป็นอันนี้ด้วย
อุ้ย ซับจีใบนี้หรอ
ตก
กำลังคิดอยู่ว่าแบบประมวลผลว่าแบบ มักเน่
แก๊งแบบ
กาลีดเดอร์มาเยอะมาก
แล้วก็มีนายญี่ปุ่นมาสองแบบ อย่างเงี้ยพี่โยมา พี่โยคือมาแบบมาครบเลย แต่ว่าในคนนั้นไม่มา เมนฉันไม่มา
มาพอสอบจะแกะการ์ดต่อ
จริงแบบ โอ้โหจุกๆอ่ะพี่ฟุ๊ก
จองหมดเลย
โอ้โห
หล่อมากเลย
เยี่ยมอ่ะจองอูโสภา
ตอนนี้หล่อมากเลยอ่ะ
ก็รีบเก็บ
จองอูโสภาราคาราคาน่ากลัวมาก พันแปดสองพัน
เฮ้ยใบนี้ก็หล่ออ่ะ
พี่สาว
นี่นะทุกคน
รักพี่จริงๆเขารักพี่นะ
เต้าเหมียวอ่ะ
แล้วเหมือนปาจีใบนี้พี่ก็คุ้นๆเฮ้ยแต่พี่ซอฟจริงๆพี่ก็ข้างรักเขานะช่วงเนี้ย พี่ชอบแหวนปะพี่ไปขายได้ไหม
นึกถึงตอนแบบแฟน
หมดแล้วแยกย้ายก่อนนะทุกคนเก็บของก่อนเต็มโต๊ะเลยอ่ะเริ่มเลยเริ่มเลย แกะแท็ก
เดี๋ยวนะพี่โซมันเป็นอย่างเงี้ย
เป็นคอนเทนต์แกะเต็มไปหมด
อยันซอฟ อ๋ออันนี้เรียงอันนี้เรียง
อ่า
เอออันนี้ที่เรียงมาใช่ไหมอันนี้ที่มีครบอ่ะเดี๋ยวค่อยไปลุ้นเดี๋ยวค่อยไปลุ้น
ขอขอ
จู
แต่คุ้มนะคะ
โอ้ยหล่อมากเลยอ่ะ
เสียงคุณคุณ
เสียงผู้หญิงที่คุ้นเคย
เฮ้ยซูมหน้าอะไรแบบเนี้ยเธอมันแพ้อ่ะ
หล่อมาก
ฉันแพ้ ฉันแพ้ให้เธอทุกทาง
เจ้าของวันเกิด
เดี๋ยวก่อนลุ้นลุ้นลุ้น
อันไหนที่เราต้องลุ้นนะพี่โซ
เออเอา
เออ
อืม
แล้วก็รวม
รวม
แต่ก็คุ้มจุกๆอ่ะ
ขาดอีกสองคนหรือเปล่าไม่ใช่
อุ้ยจัดไปอ่ะ
ยาวแล้วนะหน่วงหน่วง
ตามลาแล้วบ๊ายบายส้มโอเดี๋ยวกลับก่อนน้องขวัญบ๊ายบายเดี๋ยวผมต้องกลับก่อนนะทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย
อีเวนต์เยอะอีเวนต์เยอะ
ตอนนี้โฟกออกมาแล้วนะครับทุกคนออกมาจากเฟ่แล้วอยู่ บี ที เอส แล้วเดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วเพราะเดี๋ยวจะไปทำธุระอะไรต่างๆนานาต่อนะครับทุกคน วันนี้มาแค่เฟ่โดยองแค่นั้นแล้วก็ไปรับบัตรมาอ๋อขอพูดก่อนนะจะไม่ได้พูดตรงไทยทิเก็ตสาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับทุกคนมันจะอยู่ในโซนเซ็นทรัลให้เดินเข้าไปตรงโซนเซ็นทรัลแล้วก็จะออก ออกทางจอดรถ สาม เอ นะครับทุกคน อืมร้อนเนาะบูธไทยทิเก็ตอะมันแบบแอบหลบๆหลืบๆนิดนึงนะทุกคนอาจจะ มองยากนิดนึงแต่ว่าไปทางจอดรถ สาม เอ ก็จะเจอเลยอยู่แค่ตรงนั้นเท่านั้นนะครับทุกคนวันนี้ไปแล้วไว้รอบหน้าจะไปไหนจะ vlog ที่ไหนจะพาไปเที่ยวไหนจะไปคาเฟ่ของใครนะครับทุกคนก็กดติดตามกันไว้กด subscribe ไว้ด้วยกดกระดิ่งกันด้วยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้เจอกันคลิปหน้าจะพาไปไหนก็เดี๋ยวรู้กันนะจ๊ะทุกคน เหนื่อยแล้ววันนี้โอ้ยรถไฟฟ้ามาแล้วนะครับทุกคนไปแล้วบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย